สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนโรงเรียนบ้านมะม่วงเจ็ดต้น จะมารายงานผลการใช้เงินผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านมะม่วงเจ็ดต้น ปีการศึกษา 2563 ใช้ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณหน้าโรงเรียน โดยการทาสีป้ายหน้าโรงเรียน บริเวณภายนอกและภายในโรงเรียน ทาสีรั้วรอบโรงเรียน และรอบๆอาคารเรียน เพื่อทำทางเดินกันโคลนบริเวณหน้าอาคารใหม่ ที่เมื่อถึงฤดูฝนบริเวณทางเดินจะเฉอะแฉะ จนนักเรียนต้องช่วยกันนำอิฐบล็อกมาทำทางเดินชั่วคราว และมีผู้ใหญ่ใจดีของทางโรงเรียนช่วยสมทบทุนในการจัดทำทางเดิน เพื่อจัดจ้างครูผู้สอน ได้แก่ นางสาวบุษยมาศทองแผ่ หรือครูบิว ครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวปฐิมา ภู่ศรีพงษ์ หรือครูพลอย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นอกจากการเรียนการสอนในห้องเรียนแล้ว ยังมีการจัดกิจกรรมการละเล่นภายนอกห้องเรียน บรรยากาศการสอนภายในห้องเรียนเต็มไปด้วยความอบอุ่น เป็นแรงจูงใจกระตุ้นให้เด็กรักการเรียน มีการจัดการช่วยเหลือนักเรียน คอยดูแลและให้คำแนะนำในการทำกิจกรรมต่างๆ การทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน เวรประจำกลุ่ม การจัดเตรียมสถานที่จัดกิจกรรมภายในโรงเรียน แต่งหน้าแต่งตัวให้เด็กนักเรียน และแต่งหน้าแต่งตัวครูเอง รับบทเป็นหญิงไทยใจงามในวันสำคัญทางศาสนา
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้
ซ้อมท่าเต้นให้เด็กนักเรียนในงานวันเด็ก
ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก
และตัวคุณครูเองก็ซ้อมเช่นกัน ตอนนี้ทางโรงเรียนได้ดำเนินการสำเร็จลุล่วงแล้ว ทางโรงเรียนขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองทุกๆท่าน ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณมากค่ะ